สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ KIA เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับรถ KIA คานิว่านะคะ เป็น Bridgestone ไซส์สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า รุ่นดูราวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะที่ใช้รถรับน้ำหนักเยอะนะคะ ก็ขอแนะนำเลยตัวนี้ จะรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ช่วยยึดเกาะถนนแล้วก็ช่วยในเรื่องรีดน้ำได้ดีเลยสำหรับยาง Bridgestone รุ่นดูราวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ แก้มยางก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับยาง Bridgestone ดูราวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นยางแบรนด์ไทยแท้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยค่ะสำหรับรถ KIA คานิว่าที่เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็ได้แนะนำเป็นยาง Bridgestone รุ่นดูราวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะไซส์ยาง ทางร้านก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนฟรีได้ตลอดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้า KIA คานิว่ามากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ